ยินดีต้อนรับกลับบ้านนะคะ
วิวข้างหน้าที่ว่าสวยเนี่ย ก็ยังสวยสู้นาไม่ได้เลยนะ
ปากหวาน
ผมพูดจริง ขอบคุณนะ ขอบคุณที่นายังรอผม ในชีวิตผมเนี่ย นอกจากยายเทียนแล้วก็มีนานี่แหละ
คุณลืมไปอีกคนหรือเปล่าคะ คุณเผชิญน้องเขยคุณไง
ถ้าในนั้นยังไม่เลิกกวนผมนะ ผมจะไปทวงน้องสาวคืนมาแน่
แล้วคุณก็ยังมีอาชิ พี่เคียม พี่ป้อง แล้วอีกหลายคนเลยค่ะ ที่ฉันนับไม่ถ้วน
น้ำพี่ทวน นาหมายถึง
ครอบครัวของคุณ กลุ่มพลเมืองที่พร้อมจะสู้เพื่อความถูกต้อง มีการรวมตัว ตั้งกลุ่ม ตั้งเพจ เพื่อต่อต้านการโกง และคอร์รัปชันทุกรูปแบบ คุณรู้ไหมคะ ตลอดเวลาที่คุณอยู่ในเรือนจำ เมล็ดพันธุ์แห่งความดีที่คุณได้ปลูกเอาไว้ มันเจริญงอกงาม ผลิดอกออกผลในใจคน คุณทำสำเร็จแล้วนะคะ
ผมน้อมรับความสำเร็จนี้คนเดียวไม่ได้หรอก เมล็ดพันธุ์จะงอกงามได้ มันต้องมีสายน้ำคอยหล่อเลี้ยง คุณคือสายน้ำแห่งความหวังนั้น ผมโชคดีมากเลยนะ ที่มีนายอยู่เคียงข้างผม
ฉันรักคุณนะคะ
ผมก็รักนา
เรียบร้อยครับนาย
นี่อาจไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้น ตราบใดที่ยังมีคนชั่วและความอยุติธรรม เมื่อนั้นเรายังคงต้องสู้ต่อไป เพื่อรักษาสังคมและอุดมการณ์แห่งความดี
เพราะคนคนนี้ไม่ได้ถูกสร้างมาให้ยอมแพ้ ยินดีรับคำท้าต่อให้สุดฟ้าหรือว่าผาที่สูงชันจากนาทีนี้ไม่มีอีกแล้วใคร
บัคกะบูอินเตอร์